ริซทองแตกแจกเป็นล้าน
สนับสนุนโดย Rizz สินค้าไอทีที่คุณไลค์
ค่ะ
โอ้โห
ลิสค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะเรียกว่าเป็นภาพรวมสรุปของโครงการ
ค่ะ
Rizz ทองแตกแจกเป็นล้าน 60 วัน 60 บาทไปเรียกว่าทุ่มมากๆเลยกับ Rizz นะสินค้าไอทีที่คุณไลค์เรียกว่าคุณเชื่อไหมว่าไม่เคยมีใครแจกเยอะขนาดนี้เขาแจกเยอะมากๆเลยแล้วเมื่อวานนี้นะคะเราก็มีภาพนะของผู้โชคดีเนี่ยที่มารับนะฮะ5เส้นสุดท้ายเป็นทอง5เส้นสุดท้ายเอง
ใช่ ล็อตสุดท้ายเลย
ซึ่ง น้องใหม่กับเจ๊แหม่มเนี่ยอยู่เป็นสักขีพยานด้วยเลยแล้วเมื่อวานนี้นะคะคุณอมรศักดิ์นะคะแดงแสงทองนะคะรองประธานฝ่ายการตลาดบริษัท
เจ๊แหม่ม ค่ะ
Dplus Intertrade จำกัดนี่นะคะแล้วก็มีน้องใหม่เจ๊แหม่มเนี่ยมาร่วมกันด้วยแล้วก็
เป็นสักขีพยาน
ปิดโครงการได้อย่างสวยงามมากเลยถือว่าเป็นการทำโครงการที่ประสบความสำเร็จต้องขอยิงพลุดังปุ้งเลยนะคะ
คนให้ความร่วมมือเยอะมาก
อ่ะ พร้อมยังคะถ้าเกิดพร้อมเราไปชมบรรยากาศของเมื่อวานได้เลยค่ะไปชมเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของผู้โชคดีค่ะอุ้ยพี่ก้องเชื่อไหมแต่ละคนนะซื้อกันแค่อย่างเดียวส่งกันมาแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยก็ได้ทองแล้วทุกคนแบบว่าเฮฮาน่ารักกันมากแล้วทุกคนบอกเลยว่าอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเพราะว่าไม่เคยส่งไปไหนแล้วก็ไม่เคยได้
โอ้โห เออ เออ
แล้วมาได้ที่นี่หล่อมาก
คนนี้หล่อไหมคะ
นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีแบบว่า
เออ
เสียงสัมภาษณ์ของผู้โชคดีด้วย
ก็ดีใจนะคะที่เป็นผู้โชคดีจาก Rizz นะคะที่ได้มารับทองในวันนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นที่ได้ ไม่คิดว่าจะได้จริงๆ
ดีใจมากเลยกระโดดลั่นบ้านเลย
ไม่คิดว่าจะได้เลย ดีใจสุดๆครับ
ต้องขอบคุณมากนะคะ ตรงนี้ก็ลุ้นมาตั้งแต่ต้นโครงการเลยนะคะ คิดว่าถอดใจแล้วล่ะค่ะ คงไม่เอาแล้ว แต่ก็ขอบคุณมากค่ะที่ได้ในวันนี้
ส่ง SMS มาตั้งแต่วันแรกอะฮะ จนถึงวันสุดท้ายก็ไม่นึกว่าจะได้ยิ่งเป็นเส้นสุดท้ายด้วยยิ่งดีใจเป็น2เท่าเลยฮะ
อยากให้ Rizz จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะคะ
เขาบอกแม่หมดสิ้นเดือนนี้บอกโอ้ยทำไมเขาแจกน้อยจังอยากให้แจกเยอะๆกว่านี้อีกอย่างเงี้ยเขาก็กำลังติดใจกันหลายๆคนเลยเขาบอกโอ้ย เขาส่งกันมาหลายๆคนบางคนก็ยังไม่ได้ก็มีนะคะก็อยากจะให้ จัดกิจกรรมอย่างนี้ไปอีกสักหน่อยก็ยังดี
ริซทองแตกแจกเป็นล้าน
ขอบคุณ Rizz ค่ะ สินค้าไอทีที่คุณไลค์ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าของ Rizz นะฮะที่ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ Rizz ด้วยดีมาตลอดนะครับแล้วก็สำหรับแคมเปญนี้นะครับเราก็ได้มีการแจกทองคืนกำไรให้กับลูกค้าของเรานะก็มีลูกค้าส่งSMS เข้ามาร่วมสนุกกับเราเป็นจำนวนมากเลยนะครับอยากฝากนะฮะกลุ่มลูกค้าของ Rizz ทุกท่านนะให้คอยติดตามนะกิจกรรมดีๆจาก Rizz ต่อเนื่องไปนะฮะเราก็จะมีกิจกรรมคืนกำไรและสนุกๆแบบนี้มาให้กับลูกค้าของเราอย่างแน่นอนครับก็คอยติดตามกันนะครับถ้าต้องการสินค้าไอทีที่มีคุณภาพดีนะครับมีการรับประกันที่ดีก็นึกถึง Rizz นะครับ
ก็คุณอมรศักดิ์ก็บอกแล้วว่าจบโครงการไปแล้วแต่ว่าไม่แน่ค่ะพี่ก้องค่ะอาจจะมีโครงการดีๆแบบนี้แจกกันแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ๊ยชมหน้าผู้โชคดีคนที่ได้แบบว่าล็อตสุดท้ายนี่เฮงกันหมดเลยนะทุกคนเลยนะ
แต่แบบว่าเห็นไหมเห็นป้าคนที่รับมาชูมืออย่างนี้
น่ารักเขาน่ารักยินดีด้วยละกันนะคะก็ตามกิจกรรมต่างๆได้เรื่อย
นะคะ เขาบอกคนสุดท้ายผู้ชายคนสุดท้ายเนี่ยนะส่งเมื่อ2วันแรกของการเริ่มแคมเปญแล้วคิดว่าตัวเองไม่ได้ละมาได้วันสุดท้ายเลย
ๆ ค่ะ 29 กันยาพอดี
เฮงไหมล่ะคือส่งวันแรกคือ20วันแรกคือเริ่มต้นเดือนสิงหา
ถูกต้องค่ะ
วันแรกของสิงหา2วันแล้วมาได้วันที่29กันยาเฮง
เฮงมากนะคะก็ขอบคุณ
นะคะ
Rizz ค่ะสินค้าไอทีที่คุณไลค์ค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะเข้าช่วงของ
เกาะติดบันเทิงคิ่ะ
เกาะติดบันเท ง